โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะคลิปพรีวิวตัวละครเกม Index Imaginary Fest กันนะครับผมมาในวันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวละคร Limited เนาะซึ่งก็เดี๋ยวตู้จะไปแล้ว นั่นคือตัวของตู้ Limited Event มาโฮกะนั่นเองครับผม โดยตู้จะอยู่จนถึงวันที่ 24 นี้นะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่กับตัวละคร Misaka Mikoto เวอร์ชั่นชุดโรงเรียนเวทมนต์ที่ 1 นั่นเอง ซึ่งก็เป็นตัวละครตู้ limited ที่มาพร้อมกับตัวอื่นๆนะเนาะใครสุ่มได้แล้วกันบ้างเอ่ยเอาตรงๆนะครับพี่สุ่มไม่ได้นะครับรอบนี้มารีวิวเฉยๆเพราะแบบอยากได้ไงเผื่อว่าวันสุดท้ายเนี่ยอาจจะสุ่มออกก็ได้ใครจะไปรู้ ใครที่สุ่มได้แล้วก็ค่อยมาว่ากันเนาะโอเค วันนี้เราก็จะมาอยู่กับพรีวิวตัวละครมิสกะในครั้งนี้นะครับ มิสกะจะเป็นตัว battle 3ดาวสีเขียว สีเขียวอีกแล้วเหรอวะเนี่ย <laughs> คือมิสกะสีเขียวเยอะมากเลยนะเว้ยที่เป็นตัว battle อะรอบนี้ก็มาสีเขียวอีกแล้ว เป็นอะไรกับสีนี้วะเนี่ยมิสกะเอ๋ย โอเค ตัวของมิสกะจะเป็นตัวละครโจมตีพลังงานช่องโจมตีคือช่องหน้าและช่องขวา ในตัวของ status เนี่ยจะเน้น 3 ค่าหลักๆนะครับ ได้แก่เลือด การโจมตีพลังงาน และการป้องกันกายภาพนั่นเองครับ ค่าเลือดอยู่ที่ 15,704 ส่วนการโจมตีพลังงาน 1640 การป้องกันกายภาพ 1108 ซึ่งถือว่า 3 ค่านี้เป็นค่าที่เยอะที่สุดของ status มิสกะนะครับ ค่าความแม่นยำของมิสกะจะอยู่ที่ 2,901 ระดับกลางๆครับ การโจมตีกายภาพ 4,545 ก็มันไม่จำเป็นอยู่แล้วนะ ตัวละครตัวนี้เน้นโจมตีพลังงานครับ ในส่วนของการป้องกันพลังงานเนี่ยกลับต่ำไปแทนซะอย่างนั้น โดยการป้องกันพลังงานนั้นจะอยู่ที่ 4,657 ค่อนข้างต่ำเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะบางมาก มิสกะเนี่ยสามารถที่จะเอาไปสู้กับตัวโจมตีกายภาพได้ดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าเจอพวกโจมตีพลังงานเนี่ยก็มีโอกาสตายได้สูงครับ นั่นจะเป็นในส่วนของ status นะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ skill ครับ skill ของมิสกะเนี่ยจะเป็น skill guard นะครับ หรือว่าสร้างเกราะป้องกันนั่นเอง โดยจะเป็นการสร้างเกราะป้องกัน ซึ่งจะป้องกัน damage ได้จำนวนทั้งหมด 1 hit นะครับ แค่ 1 hit นะครับผม โดยจะมีระยะเวลาอยู่ 2 turn พร้อมกับเกราะป้องกันนี้เนี่ยสร้างให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้านข้างของตัวละครครับ ซึ่งก็คือด้านข้างซ้ายกับข้างขวา ถ้าเกิดว่าตัวละครของเราเนี่ย2ตัวอยู่ข้างๆตัวของมิสกะตัวนี้จะได้เกราะป้องกันไปเลยครับผมเป็นจำนวน 1 hit และอยู่ได้ 2 turn ถ้าเกิดว่าโดนโจมตีไปฮิตเดียวก็หมดทันทีครับ และ skill ของมิสกะเนี่ยยังจะเพิ่มอัตราโจมตีพลังงานขึ้นอีกเล็กน้อย เป็นเวลา 5 turn นะครับ ซึ่งถือว่านานมากเลยครับผม เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆเลยที่มีการเพิ่มพลังงานขึ้นมาถึง 5 turn เนี่ยถือว่าหายากมากครับผม ในจุดนี้คือหายากเลย นี่น่าจะเป็นจุดเด่นของมิสกะนะครับที่เพิ่มค่าการโจมตีพลังงานขึ้นมาถึง 5 turn ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เล็กน้อยก็ตามครับ ต่อไปจะเป็นท่าไม้ตายของมิสกะนะครับ จะเป็นการสร้าง damage ความเสียหายพลังงาน ซึ่ง damage ความเสียหายในจุดนี้เนี่ยมันจะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อเลือดของตัวละครเราเหลือเยอะครับ ก็คือยิ่งเลือดเหลือเยอะ damage ถ้าไม่ตายก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเอง ในตอนที่โจมตีใส่ศัตรูไปแล้วเนี่ยยังจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะควบคุมไม่ได้เป็นเวลา1 turn ด้วยนะครับผมสถานะนี้มันไม่เหมือนกับสถานะให้ยืนอยู่กับที่นะครับเพราะว่าศัตรูตอนที่ยืนอยู่กับที่มันก็ยังโจมตีเราได้ครับแต่สถานะที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยก็คือศัตรูจะไม่สามารถสั่งโจมตีเราได้ด้วยนั่นเองครับเป็นท่าไม้ตายที่เอาไว้ขัดแข้งขัดขาชาวบ้านด้วยแหละในกรณีที่ชาวบ้านไม่ตายนั่นเองครับต่อไปจะเป็นส่วนของ Passive Skill นะครับ Passive Skill ตัวแรกเลยก็คือเพิ่มเลือดขึ้นมาระดับกลางตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ Passive ตัวที่ 2 ก็คือเพิ่ม damage การโจมตีในช่องทางขวาก็คือตัวละครเราเนี่ยมีช่องโจมตีด้านหน้ากับด้านขวาใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าศัตรูที่อยู่ด้านขวาเนี่ยตัวเราจะโจมตีแรงขึ้นนั่นเองรวมไปถึงยังเพิ่ม damage การโจมตีขึ้นมาระดับกลางอีกด้วยครับผมในส่วนของ Passive ที่ 2 ซึ่งก็ถือว่าเป็น passive ที่ธรรมดานะครับไม่ได้แบบว่าโดดเด่นอะไรมากมาย จึงมีการจัด tier ว่ามิสกะตัวนี้เนี่ยอยู่ใน tier rank A นะครับผมซึ่งพี่ก็เห็นด้วยนะครับที่เขาได้มีการจัด tier ว่ามิสกะตัวนี้เป็น rank A เนี่ยหลักๆคือเป็นแค่ตัว limited อะแต่ถ้าพูดถึงความสามารถแล้วดูจืดมากเลยครับผมมันมีจุดเด่นก็เพียงแค่ว่าการเพิ่มค่าพลังงานเล็กน้อยขึ้นมาถึง 5 turn เท่านั้นเองมิสกะเวอร์ชันนี้มันสำหรับสายอวยนะครับที่อยากจะเก็บมิสกะนั่นแหละนะต่อไปจะเป็น status Awaken นะครับที่ตัวเกมเนี่ยได้มีการเพิ่มขึ้นมาให้นั่นเองซึ่งตัวของมิสกะตัวนี้สามารถที่จะปลด Awaken ได้ครับ Awaken ของมิสกะเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage โจมตีขึ้นมา 15% แล้วก็เพิ่มอัตราในการป้องกันนะครับอย่างละ 17% และยังเพิ่มเลือดขึ้นอีก 12% ครับผมก็เห็นได้ชัดเลยว่ามิสกะตัวนี้เนี่ยจะเน้นค่าเลือดเป็นหลักอะเนาะตามตัวของท่าไม้ตายนะครับถ้าเกิดว่าจะใส่ตัวของการ์ด support เนี่ยก็หาการ์ด sup ที่เลือดเยอะๆก็น่าจะดีนะครับในจุดนี้ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยพี่สุ่มไม่ออกครับดันไปสุ่มออกตัวอื่นแทนเลยกลายเป็นว่าไม่ได้เอาไป test ดูนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยใช้ตัวของการ์ด support ตัวไหนน่าจะดีสุดนะก็เลยกลายเป็นว่าอันนี้บอกไม่ได้นะครับเราแค่พูดตามเนื้อผ้าว่าตัวละครตัวนี้เลือดเยอะแล้ว damage ถ้าไม่ตายมันแรงขึ้นเท่านั้นเองครับเลยกลายเป็นว่าใส่ค่าเลือดเนี่ยถ้าเกิดจะเอาเรื่องถ้าไม่ตายแรงๆไว้ก่อนนะก็น่าจะเป็นในจุดนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ ID เราอะนะว่า ID เราเนี่ยมันมีตัวละครอะไรบ้างนะครับบางทีเนี่ย เรามีตัวละครที่ดีแต่ว่าการ์ด sup เราไม่ดีมันก็มีอยู่เยอะไปซึ่งพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่แบบว่าโอ้โหตัว battle เนี่ยอย่างดีเลยหลายๆตัวแต่ว่าตัว support นี่แบบนะแม่งเอาไปใส่ตัวอะไรแทบจะไม่ได้เลย ความพร้อมของตัวละครก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ โดยตัวละครมิสกะตัวนี้เนี่ยถ้าให้พูดตรงๆตัวนี้จะไม่ได้เหมาะกับการต่อสู้ PVP นะครับ แต่จะไปเหมาะกับการต่อสู้แบบลง Story Mode ซะมากกว่า เนื่องจากว่า status แบบนี้นั่นเองครับผมโดนไอ้พวก meta ตบตายก่อนที่จะได้สู้ด้วยซ้ำครับ skill กับท่าไม้ตายของมิสกะเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับการลงเล่น Story Mode นะครับ เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะควบคุมการใช้งานของตัวละครได้ ไม่ได้เหมือนกับการลงเล่น PVP ซึ่งในตอนที่เราควบคุมอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าไป Story Mode เนี่ย เราจะเจอบอสที่เป็นศัตรูที่มันมีท่าไม้ตายมันตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้เราสามารถที่จะสกัดท่าไม้ตายมันได้โดยการใช้ตัวของ skill หรือว่าถ้าไม่ตายเองเนี่ยก็เก็บเกจไม้ตายไว้เอาไว้ใช้กับบอสเพื่อให้บอสไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเช่นเดียวกัน รูปแบบการต่อสู้ของเจ้าตัวเนี่ยในตอนที่มีการจัด tier list กันนะครับก็เห็นด้วยไปในทางเดียวกันเลยว่ามิสกะตัวนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการต่อสู้ Story Mode มากกว่าการลง PVP นะครับ แน่นอนนะไอการลง PVP เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นมิสกะ AAA นะครับ อันนั้นจะเถื่อนกว่าเยอะเลย ตัวนี้พี่มีอยู่นะครับ อาจจะมาทำรีวิวให้ดูทีหลังก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน จากวันที่ลงคลิปเนี่ยตัว Limited อย่างมิสกะเวอร์ชั่นนี้ก็ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่คิดจะสุ่มเนี่ยก็ต้องเลือกเอาว่าตัวละครตัวนี้พูดเลยว่าไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับตัวละครปัจจุบันเก่งกว่าตัวนี้เยอะมากเลย เลยกลายเป็นว่าคนที่คิดจะสุ่มตัวนี้นะครับก็น่าจะมีเหตุผลอยู่ก็คืออยากจะได้ตัว Limited แล้วก็อยากจะเก็บมิสกะ ถ้าเกิดว่ามี 2 เหตุผลนี้ก็สุ่มไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแค่อยากจะได้ตัวเก่งๆ ตัว meta ข้ามตู้นี้ไปเลยก็ได้เหมือนกัน โอเค เราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ กับตัวของมิสกะสีเขียว Battle 3 ดาว เวอร์ชั่นโรงเรียนเวทมนต์ที่ 1 อันนี้เมฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。